หมอก็บอกว่าอย่าให้น้องหลับเดี๋ยวน้องจะหลับไปโดยที่ว่าน้องจะไม่ตื่นเลย เมื่อเดือนที่แล้วน้องกวางไม่สบายมากตอนที่แรกก็นึกว่าน้องกวางไม่สบายแบบธรรมดาก็ปล่อยให้น้องกวางนอนอยู่สองคืนน้องกวางก็ไม่มีสติไม่มีสติเลยแขนด้านขวาขาด้านขวาไม่มีแรงพูดไม่ได้แล้วน้องก็ฉี่ใส่ที่นอนพอเห็นอาการแบบนั้นก็รีบพาน้องส่งโรงพยาบาลหมอได้นำไปสแกนสมองหมอก็บอกว่าน้องเส้นเลือดสมองแตก มีเลือดออกในสมองประมาณกลางๆแล้วหมอก็ ปรึกษากันว่าจะต้องผ่าตัดสมองน้องกวางในคืนนั้นแล้วก็มีน้องอีกคนนึงช่วยอธิษฐานขอพระเจ้าและพี่น้องที่โบสถ์ก็ช่วยกันอธิษฐานขอพระเจ้ามาช่วยไม่ให้น้องโดนผ่าตัดสมองแล้วคืนนั้นน้องก็ไม่ได้ผ่าตัดสมองพอเช้าขึ้นมาน้องก็เริ่มมีสติเริ่มดีขึ้นก็เลยทำการบอกว่าจะดู อาการของน้องว่าถ้าดีขึ้นก็ไม่ต้องผ่าตัดแล้วน้องก็มีอาการดีขึ้นดีขึ้นแต่น้องก็ยังหลับฟังหลับอยู่ทั้งวันแล้วหมอก็บอกว่าอย่าให้น้องหลับเดี๋ยวน้องจะหลับไปโดยที่ว่าน้องจะไม่ตื่นเลยน้องก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วน้องก็กินอาหารได้แม่ก็ถามหมอว่าน้องจะกลับมาเดินเหมือนเดิมได้ไหมหมอก็บอกว่าหมอไม่รับประกันถ้าเหมือนหกเดือนน้องยังเดินไม่ได้น้องก็จะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตแม่ก็คิดอะไรไม่ออกมืดไปหมดกังวลและกลัวไปหมดกลัวน้องจะเดินไม่ได้หมอก็บอกว่าถ้าน้องดีขึ้นแล้วก็ให้น้องกลับบ้านได้ก็พาน้องกลับมาบ้านน้องกวางก็ยังนอนหลับไม่รู้สึกต้องเรียกให้กินอาหารกินยาขอบคุณพระเจ้าที่มีน้องคนหนึ่งมาหนุนใจว่ามีพระเจ้า พระเจ้าช่วยได้ พระเจ้ารักษาได้แม่ก็ยังไม่ค่อยเชื่อตอนนั้นก็เลยพูดกับน้องไปว่าถ้าพระเจ้ามีอัศจรรย์จริงๆทำให้น้องกวางเดินได้พูดได้ภายในสามเดือนแล้วแม่จะรับเชื่อพระเจ้าก็พาน้องกวางไปที่โบสถ์แล้วก็กลับบ้าน พอวันรุ่งขึ้นขาข้างขวาที่ไม่มีแรงก็ขาลุกได้โดยอัศจรรย์อาทิตย์ต่อไปก็มีอาจารย์มาจากโบสถ์วางมือที่ให้ที่บ้านน้องกวางก็เริ่มก้าวขาเดินได้เดินได้เองแม่ก็ไปเอาไม้เท้ามาให้น้องกวาง เดินได้สองวันน้องกวางก็พยุงตัวเดินเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าอย่างอัศจรรย์ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า ทำการรักษาน้องกวางให้เดินได้ แล้ววันนี้อยากจะมาหนุนใจพี่น้องที่ยังไม่ได้เปิดใจรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตพระเจ้าเป็นแพทย์ที่รักษาได้ทุกโรคพระเจ้าทรงช่วยเราได้ทุกเรื่องขอบคุณพระเจ้า
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ